ค่ะ มื้อนี้แม่พอมแพมสิพาเตรียมใบตองค่ะ พี่น้องจ๋า เตรียมใบตองห่อข้าวค่ะ ยายห่อข้าวมื้อแลงค่ะ พี่น้องจ๋า เบิดมื้อบ่ได้ไปบ้านพี่น้อง พี่น้องจ๋า คาอยู่ นำบุญห่อข้าว ประเพณีแต่พ่อแม่พาทำมาเนาะพี่น้องจ๋า ทำประมาณนี้พี่น้อง แล้วผู้ใดเฮ็ดจั่งใดแด่พี่น้อง เฮ็ดแบบใดแด่ พร้อมทั้งไปเฮ็ดออกมาประมาณนี้ ทำกระทงเหรอเขาเรียก นี่ทำออกมาประมาณนี้ค่ะ 3 อาทิตย์แล้ว เราก็สิมาตัดใบตองให้ได้ขนาดก่อนพี่น้อง เฮ็ดจะมันนี่ ตัดใบตองให้ได้ขนาดก่อน จะได้ขนาดประมาณนี้ เตรียมใบตองใส่ห่อข้าว ประมาณนี้ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิป ขอบคุณค่ะ